ถ้าคุณต้องการให้คนลดสถานะเนี่ยมันต้องมาวิ่งไล่ล่าคุณ คุณต้องล่วงรู้ความคิดอีกฝ่าย คุณรู้ไหมครับหลักคิดอะไรที่คนอยากมีคู่ชีวิตคำถามคือวันนี้เวลาคนลดสถานะคุณเพราะคุณไม่รู้ครับคุณไม่รู้จะต้องพูดยังไงสิ่งที่คุณรู้อย่างเดียวคือวิ่งไล่ตามเขานะครับโทรหาเขาดีกว่า หาเรื่องคุยกับเขาดีกว่าทั้งที่เขาไม่อยากคุยกับคุณครับ แต่เพราะคุณไม่รู้ครับในหัวสมองมนุษย์เนี่ยครับ วิธีการคิดเวลามันจะชอบใครหรือเลือกใครเป็นคู่ชีวิตมันจะต้องผ่านกระบวนการความคิด3อย่าง หนึ่งเป็นเรื่องของ how ครับ how คืออะไรครับคนมันต้องเกิดกระบวนการคิดว่าเอ๊ะฉันจะทำยังไงที่ให้ได้คนนี้มาเป็นคู่ชีวิต2ครับ why ครับเอ๊ะแล้วทำไมฉันต้องเลือกคนคนนี้วะคนมันต้องการเหตุผล support ในใจ วันนี้คนขอลดสถานะคุณเพราะอะไรครับเพราะคุณไม่มีเหตุผลให้เขา support ความคิดตัวเองในใจครับ3ครับ what ครับ อะไรทำให้เราต้องตัดสินใจรีบคว้าคนคนนี้มาไว้ในอ้อมกอดแต่ในขณะเดียวกันครับคุณกลับทำให้เขาไม่ต้องคิดเรื่องนี้เพราะคุณไปทำอะไรผิดพลาดครับคุณกลับเป็นคนไล่ตามเขาเองครับคำถามคือเมื่อมีคนมาไล่ตามเราเราต้องคิดไหมว่าเฮ้ยทำไงดีวะให้ได้เขามาเฮ้ยทำไงดีวะมันไม่ต้องคิดแล้ว เพราะคุณไปไล่ตามคุณพยายามเอาหัวตัวเองยัดเยียดเข้าไปในชีวิตของเขา มันกลายเป็นว่าพอคนไม่ได้คิดครับว่า ทำไงให้ได้มาแต่คุณพยายามยัดเยียดชีวิตให้แก่เขาไปเขาจะมองว่าคุณไร้ค่าทันทีเพราะอะไรครับคนจะอยากได้ใครก็ตามแต่มันต้องผ่านกระบวนการ3ความคิดนี้1ทำไงดีวะ ให้ได้เขามาหลังจากคุณยัดเยียดไปแล้วเนี่ยนะเขาไม่ต้องคิดแล้วเนี่ยนะครับตรงเนี้ยพอวิ่งไล่ตามเขาแล้วรู้สึกว่าเขาไม่ได้ดังใจคุณทำอะไรครับคุณเริ่ม toxic ครับไปที่ไหนไปยังไงไปกับรถอะไรไปกับใครกี่คนทำไมไม่กลับบ้านทำไมกลับมาค่ำๆดึกๆแทนที่จะคิดเกมว่าทำยังไงดีให้เขาเนี่ยต้องคิดว่าเฮ้ยต้องลงทุนทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้ได้ตัวเราไปให้ได้สิวะคุณไม่ได้คิดเกมนี้ครับ แต่คุณไล่ล่าพอคุณไล่ล่าแล้วอีกฝ่ายมันเริ่มรู้สึกเบื่อคุณ toxic ใส่ครับเริ่มเถียงพอเริ่มสร้างความ toxic มากขึ้นมากขึ้นครับอีกฝ่ายก็เริ่มที่จะอยากถอยห่างออกจากความสัมพันธ์อันต่อมาครับเขาจะต้องเกิดความคิดว่าอะไรทำให้เขาต้องตัดสินใจเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตตลอดไป คุณมี เหตุผล support ในใจเขาไหมทำไมเขายังดองคุณเอาไว้อะทักมาหาคุณสักทีคือวันที่ไม่มีตังเงินเดือนยังไม่ออกขอยืมเงินขอความช่วยเหลือหรือต้องการให้คุณสนองอารมณ์บนเตียงเด็กๆก็ตามแต่คือ การที่คุณจะทำอะไรก็ตามแต่คุณต้องแกะสมองของคนก่อนว่าคนคิดยังไงคนรู้สึกยังไงแล้วคุณจะต้องปิดคำถามในใจของเขายังไงครับวิธีการทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไงดีเนี่ยเพื่อให้ได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตเนี่ย คุณต้องแก้ด้วยเลยครับแก้ด้วย future นั่นหมายความว่าคนจะไม่มีทางลดสถานะคุณไปจากชีวิตถ้าเขาอยู่กับคุณแล้วเขามองเห็นว่าอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีความสุขการทำให้คนรู้สึกว่าอนาคตมันจะต้องมีความสุขมีอะไรบ้างนั่นคือวิธีการพูดให้คนรู้สึกว่า ชีวิตของเราทั้งสองคนหรือทั้งครอบครัวเนี่ยมันจะต้องมีทิศทางที่ดีขึ้นคนจะเลือกคุณไม่ใช่เพราะคุณ toxic ครับแต่คุณต้องใช้อะไรแก้ครับใช้ value ในการแก้ value หมายความว่าต้องใช้คุณค่าของคุณวันนี้ถ้าคนคนหนึ่งเริ่มที่จะหมดรักเริ่มที่จะหมดใจเริ่มที่จะไม่ค่อยใส่ใจดูแล take care นั่นเพราะเขาเห็นว่าตัวของคุณมันไม่มีคุณค่าการที่คนมันเห็นว่าคุณไม่มีคุณค่าเพราะคุณหยุดพัฒนาตัวเองครับ สามครับนะอะไรทำให้เขาต้องตัดสินใจครับความกลัว ความกลัวทำให้คนตัดสินใจเลือกคุณเป็นคู่ชีวิตตลอดไปความกลัวทำให้คนเลือกคุณคนเดียวความกลัวคืออะไรครับกลัวว่าคุณจะเจอคนที่ดีกว่าเขากลัวว่าคุณจะมีความสุขกว่าเขากลัวว่าคุณจะลืมเขา กลัวว่าคุณจะไม่เลือกเขากลัวว่าจะมีคนอื่นมาแย่งคุณไปถ้ากระตุ้นความกลัวของคนได้เท่ากับการ ควบคุมพฤติกรรมของคน ครูคมมี58วิธีในการทำให้แฟนเก่ารู้สึกว่าคุณเป็นคนหายากให้พิมพ์ว่าได้ใจครับแล้วตามด้วยหมายเลขหนึ่งถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากให้แฟนรักคุณคนเดียวคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่อยากที่จะต้องทักไปก่อนโทรไปก่อนวิ่งไล่ตามตลอดเวลาหรือต้องตามจี้ตามจิกคอยหวาดระแวงว่าเขาจะรักเราหรือเปล่าหรือว่าเขามีมือที่สามหรือเปล่าแต่คุณต้องการให้เขาโฟกัสอยู่ที่คุณคนเดียวครูคมเคยสอนเนื้อหาทั้งหมดไว้ในคอร์สคุมสมองแฟนครับซึ่งคอร์สนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นจิตวิทยาสายมืดเป็นสาย dark นะครับเป็นจิตวิทยาที่ควบคุมความคิดของผู้อื่นโดยเฉพาะหรือว่าเป็นการมีอิทธิพลต่อความคิดของแฟนโดยเฉพาะเพราะว่าเนี่ยคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของการที่เขาจะมีกิ๊กหรือเปล่ามีมือที่3หรือเปล่าต่างๆเพราะการลงมือทำของเขาทั้งหมดคุณได้ควบคุมที่วิธีคิดของเขานั่นเองนะครับเพราะงั้นเนี่ยคอร์สนี้เนี่ยมีผู้เรียนมากกว่า590ท่านนะครับโดยคอร์สนี้เนี่ยราคาเต็มอยู่ที่ 5,590 บาทครับ เป็นการเรียนผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพและเข้าเรียนเวลาใดก็ได้ครับสมัครแล้วสามารถเข้าเรียนได้ทันทีครับโดยคอร์สนี้จะมีเนื้อหาอะไรบ้างนะครับ1เช่นวิธีการควบคุมคนใจแข็งนะครับคนที่ง้อยากๆต่างๆพวกนี้นะครับจะมีวิธีการทำไงดีให้พวกใจแข็งเนี่ยต้องยอมอ่อนโอนเอ็นนะครับเมื่ออยู่ใกล้คุณนะครับหรือการควบคุมแฟนอีโก้พวกที่อยากเอาชนะคุณต่างๆพวกนี้ครับพวกที่ปากแข็ง หรือว่าต้องมีการถกเถียงกันอยู่ตลอดเวลา คุณสามารถทำให้เขาไม่วางอีโก้กับคุณ หรือว่าไม่ตั้งกำแพงต่อสู้กับคุณนะครับ หรือความลับที่คนเจ้าชู้ ใช้หลอกเหยื่อ คุณสังเกตไหมครับว่าทำไมคนเจ้าชู้ถึงมีเสน่ห์นะครับ พวกคาสโนวาคาสโนวีทำไมคนเหล่านี้ถึงมีเสน่ห์ทำไมคนเหล่านี้ถึงมีแต่คนอื่นวิ่งไล่ตามเขาตลอดเวลา ความลับหนึ่งในนั้นคือ เขาสามารถควบคุมความรู้สึกหรือว่าความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาสามารถมีอิทธิพลต่อความคิดของผู้อื่นได้ครับ เขาเลยเป็นคนที่มีเสน่ห์และมีแต่คนวิ่งเข้าหาตัวของเขาครับ เพราะงั้นเนี่ยการเรียนคอร์สเนี้ยนะคุณก็จะได้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับ หรือการคุมจิตใต้สำนึกให้แฟนยอมคุณทุกอย่าง คุณรู้ไหมครับว่าทำไมคนบางคนหลงมือที่ 3 หัวปักหัวปั๊มมือที่ 3 ก็ไม่ได้สวยไม่ได้รวยไม่ได้เปย์เหมือนเราด้วยซ้ำบางทีมันก็ไม่ได้ support เหมือนเราด้วยซ้ำแต่ทำไมแฟนของคุณยังหลงมือที่ 3 ครับ เพราะจริงแล้วมันมีจิตวิทยาการทำให้จิตใต้สำนึกเนี่ยยอมหรืออยากตอบแทนบางอย่างที่คุณไม่รู้ครับนะครับ และเทคนิคอีกอันคือการมีอิทธิพลต่อสมองแฟน คุณรู้ไหมครับว่าอะไรบ้างที่ทำให้เรามีอิทธิพลต่อสมองของแฟนนะครับเพราะเนี่ยอันนี้จะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ จะเป็นสาย dark ทั้งหมดเกี่ยวกับศาสตร์ของการควบคุมความคิดของมนุษย์นะครับ เพราะงั้นเนี่ยโปรพิเศษหากใครที่ดูคลิปนี้นะครับครูคมให้โปรพิเศษอยู่ที่ 990 บาทครับนะสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกที่ capture คลิปนี้นะครับ ส่งไปที่ Line @love_ ตอง9นะครับ หรือแอดอันนี้นะครับ แล้วก็แจ้งแอดมินขอรับสิทธิพิเศษครับ บอกได้เลยครับ ความรักหากคุณไม่สามารถควบคุมสมองของอีกฝ่ายได้ คุณก็ต้องวิ่งไล่ตามเขาไปตลอดทั้งชีวิตครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ